ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน เรื่องเล่าของปู่เจกและหลวงยักษ์ วันนี้ปู่เจกมาที่วัดถ้ำเพชรท่านได้ร่วมทานข้าวเที่ยงกับเทนเทนและหลวงยักษ์ด้วยหลังจากทานเสร็จปู่เจกก็นั่งเล่าเรื่องเก่าๆให้เทนเทนฟังเรื่องหนึ่งที่ท่านเล่าคือการเดินทางครั้งแรกของท่านในป่าลึกเมื่อสมัยยังหนุ่ม ในป่าลึกนั้นปู่เจกเริ่มเล่ามีถ้ำลึกลับที่ซ่อนสมบัติอันล้ำค่าแต่ก็มีอันตรายรอคอยอยู่เมื่อข้าเข้าไปในถ้ำนั้นข้าเจอกับกับดักมากมายและต้องใช้ความรู้สึกและปัญญาในการเอาตัวรอด เทนเทนฟังด้วยความตื่นเต้นแล้วปู่เจกเจออะไรในถ้ำบ้างครับ ปู่เจกยิ้มข้าเจอกับแสงสว่างจากเพชรนินจินดาและพลอยไพลินพลอยแดงที่เต็มไปหมดเป็นสมบัติที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ข้าตื่นเต้นที่สุดสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้จากการเดินทางนั้นคือความกล้าและการใช้สติปัญญาเพื่อเอาชีวิตรอด หลวงยักษ์เสริมว่าการฟังเรื่องราวของปู่เจกจะช่วยให้เทนเทนเรียนรู้และเติบโตเป็นคนที่มีสติปัญญาและความกล้าหาญ เทนเทนพยักหน้าขอมาจะจำคำสอนของปู่เจกและหลวงยักษ์ไว้ครับขอมาจะพยายามเรียนรู้และเติบโตเป็นคนที่ดี ปู่เจกยิ้มอย่างภาคภูมิใจดีแล้วลูกหลานเราต้องมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆในชีวิต หลวงยักษ์ยิ้มและพูดขึ้นว่าข้าก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเหมือนกันตอนนั้นข้าไปหาปลาพร้อมกับปู่ทองสองคน เทนเทนตาโตด้วยความสนใจเรื่องอะไรครับหลวงยักษ์หลวงยักษ์เริ่มเล่าในวันหนึ่งข้ากับปู่ทองเดินทางไปหาปลาที่แม่น้ำใหญ่ปู่ทองบอกว่าที่นั่นมีปลาตัวใหญ่มากพวกเราพกอุปกรณ์ไปพร้อมทั้งเบ็ดและตะกร้าแต่เมื่อไปถึงที่แม่น้ำเราพบว่ามีน้ำป่าไหลหลาก ข้ากับปู่ทองตัดสินใจจะตั้งแคมป์และรอให้น้ำลดในคืนนั้นพวกเรานั่งรอบกองไฟปู่ทองเล่าเรื่องเก่าๆและประสบการณ์ชีวิตให้ข้าฟังเป็นค่ำคืนที่ข้าได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับธรรมชาติและชีวิต หลวงยักษ์เล่าต่อในวันถัดมาน้ำลดลงแล้วข้ากับปู่ทองก็เริ่มตกปลาข้าจับปลาไม่ได้เลยแต่ปู่ทองจับได้หลายตัวใหญ่โตปู่ทองบอกว่าการตกปลาไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคแต่ยังเป็นเรื่องของความอดทนและการเข้าใจธรรมชาติ สุดท้ายพวกเรากลับบ้านพร้อมกับปลามากมายข้าเรียนรู้ว่าความอดทนและการเข้าใจธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้ความสามารถใดๆเทนเทนฟังด้วยความประทับใจหลวงยักษ์ครับผมจะจำคำสอนนี้ไว้ผมจะพยายามมีความอดทนและเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติ หลวงยักษ์พยักหน้าดีมากเทนเทนข้าหวังว่าเรื่องราวของข้าจะเป็นประโยชน์และทำให้เจ้ามีกำลังใจในการเรียนรู้และเติบโตต่อไป หลวงยักษ์หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เดี๋ยวข้าเล่าข้ามไปตอนกลางคืนมีฝนตกหนักจนน้ำป่าไหลหลาก เทนเทนตั้งใจฟังต่อหลวงยักษ์เล่าต่อ ในคืนนั้นหลังจากที่ข้ากับปู่ทองตั้งแคมป์แล้ว ฝนเริ่มตกหนักพวกเราหลบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่แต่น้ำป่าไหลมาเร็วมากพวกเราต้องรีบหาที่ปลอดภัยปู่ทองบอกให้ข้าเก็บของสำคัญแล้วรีบปีนขึ้นที่สูง พวกเราปีนขึ้นไปบนเนินเขาใกล้ๆและเฝ้าดูน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวกราด พวกเรานั่งรอบกองไฟที่จุดขึ้นใหม่ ปู่ทองเล่าเรื่องราวต่างๆเพื่อไม่ให้ข้ากลัวข้ารู้สึกอุ่นใจเมื่อได้ฟังปู่ทองเล่า หลวงยักษ์เล่าต่อ เมื่อฝนหยุดตกและน้ำเริ่มลดพวกเรากลับไปที่แคมป์และพบว่าสิ่งของหลายอย่างถูกน้ำพัดพาไป แต่ปู่ทองบอกว่าสิ่งสำคัญคือพวกเราปลอดภัยพวกเราสามารถหาของใหม่ได้แต่ชีวิตและความปลอดภัยสำคัญที่สุด ในวันรุ่งขึ้นข้ากับปู่ทองตกปลาต่อปู่ทองสอนให้ข้าเข้าใจธรรมชาติ และสอนว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เราต้องมีสติและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เทนเทนพยักหน้าพร้อมพูดว่า ผมมาจะจดจำคำสอนของหลวงยักษ์และปู่ทองไว้ครับ ชีวิตต้องมีความอดทนและพร้อมเผชิญกับทุกสิ่ง หลวงยักษ์ยิ้ม ดีมากเทนเทนข้าหวังว่าเจ้าจะใช้ความรู้เหล่านี้เพื่อเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีสติปัญญาในอนาคต นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อๆไป